สวัสดีค่ะ Hello Good morning Good afternoon Good evening คุณครูสวัสดีทุกช่วงเวลาเลยนะคะ เพราะเด็กๆบางคนนะคะอาจจะเรียนคลิปนี้อยู่ในเวลาเช้า หรือเที่ยงหรือเย็นก็ได้นะคะ How are you today? วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีไหม โอเค I'm great คุณครูรู้สึกดีมากๆเลยค่ะวันนี้ วันนี้จะพาเด็กๆมาพบกับตัวการ์ตูนที่เด็กๆหลายคนชื่นชอบนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นตัวอะไร ไปรับชมกันเลยค่ะ Hi Mickey
Hello, teacher.
เด็กๆคะ This is Mickey. This is Mickey. นี่คือมิกกี้ค่ะ เอ๊ะแต่มิกกี้เขาเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เดี๋ยวครูลองถามเขาดูนะ Mickey, are you a boy or a girl? Are you a boy or a girl?
I am a boy.
เขาเป็นเด็กผู้ชายหรือว่าเด็กผู้หญิงคะ Boy or girl? Boy เก่งมากค่ะ He is a boy. He is a boy. เขาเป็นเด็กผู้ชายค่ะ อ่า ต่อไปค่ะ Hi Minnie.
Hello, teacher.
เด็กๆ คะ นี่คือมินนี่ค่ะ This is Minnie. This is Minnie. เอ๊ะมินนี่นี่เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชายนะ Boy หรือว่า girl? เรามาถามมินนี่กันดีกว่าค่ะ มินนี่ are you a boy or a girl?
I am a girl.
เขาตอบว่ายังไงคะ อ่า girl. She is a girl. She is a girl. เธอเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ อ้าว มาโน่นแล้วอีกตัวหนึ่ง Hello Daisy.
Hello, teacher.
Daisy, are you a boy or a girl?
I am a girl.
เดซี่บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายคะ Yes, girl. She is a girl. She is a girl. เธอเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ อ้าว โดนัลก็มาค่ะ Hello, Donald.
Hello, teacher.
Are you a boy or a girl?
I am a boy.
โดนัลเขาว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายคะ A boy ใช่ไหมคะ He is a boy. He is a boy. เขาเป็นเด็กผู้ชายค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้มาดูรูปประโยคภาษาอังกฤษแล้วฝึกพูดตามครูนะคะ This is Donald. This is Donald. นี่คือ Donald. He is a boy. He is a boy. เขาเป็นเด็กผู้ชาย This is Daisy. This is Daisy. นี่คือ Daisy. She is a girl. She is a girl. เธอเป็นเด็กผู้หญิง This is Mickey. This is Mickey. He is a boy. He is a boy. เขาเป็นเด็กผู้ชายค่ะ This is Minnie. This is Minnie. นี่คือมินนี่ค่ะ She is a girl. She is a girl. เธอเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กๆรู้วิธีการแนะนำบุคคลอื่น แล้วก็บอกได้ว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงผู้ชายแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาบอกตัวเราบ้างสิคะ ว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงหรือผู้ชาย ฉันเป็นเด็กผู้หญิง เด็กๆพูดว่า I am a girl. I am a girl. ฉันเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ แต่ถ้าเราเป็นเด็กผู้ชาย ผมเป็นเด็กผู้ชาย หนูก็จะพูดว่า I am a boy. I am a boy.
เอาละค่ะ วันนี้ครูจะให้การบ้านเด็กๆนะคะ ไปฝึก แนะนำตัวเองบอกชื่อแล้วบอกว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเหล่าตัวการ์ตูนของคุณครูกันเลยค่ะ ว่าเขาจะแนะนำว่าอย่างไร
Hello, I am Mickey. I am a boy.
Hi, I am Minnie. I am a girl. Hello, I am Daisy. I am a girl.
Hi, I am Donald. I am a boy.
คลิปนี้จบแล้วนะคะ That's all for today. แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ Goodbye, see you. สวัสดีค่ะ.